มีห้วยให้ข้ามเนาะจ้ะ บ่มีภูเขาแต่ว่ามีลำห้วย นี่จ้ะฟากห้วยทางพุ้นมันมีกอไผ่เนาะ นี่จ้ะห้วยห้วยห้วย ฟากห้วยทางพุ้น มีกอไผ่ <laughs> แม่น้องจูนก็เลยสิข้ามห้วยไปคุณ
เลยข้ามไปแล้ว
ใส่สิข้ามไปแล้ว โอ้แหนงหน่อไม้ หน่อไม้กำลังออก อยู่นี่นะจ๊ะนี่หังนึ่งแต่ว่าเพิ่นจูดกอไผ่นะจ๊ะนี่ ทางใต้เพิ่นจูดกอไผ่ใหม่ๆเลย ทางเทิงก็มี หังนึ่งแต่บัดนี้ก็แม่มันไปเบิดละจ้ะมันหางละเพราะว่าเพิ่นจูดกอไผ่เนาะ เพิ่นจูดกอไผ่เพิ่นสิเอ็ดนานะจ๊ะนี่ ไปจ้อยจ้ะเหลือแต่หางไว้เนี่ยจ้ะนี่ นี่คือแหล่งอาหารของเพิ่นนะจ๊ะ แหล่งขาน นี่คือแหล่งน้ำ แหล่งอาหาร แต่ว่าบัดแนมกอไผ่ถือเผาเบิดกอไผ่ไหม กอที่สิเป็นอันที่อยู่อาศัยเพิ่นเนี่ยก่อนถือเผาเบิดนะจ๊ะแล้วก็ เผาแล้วก็ อันย้ายหนีเบิด
แค่นี้ค่อยกระขาม
หน้าหญ้าอีหยังบุจะดอกงามงามเป็นเดินเป็นทุ่งเลยคุณจ้ะ
กอไผ่สองกอ
คุณจ้ะ
ตั้งกลางก็เลย
นี่จ้ะ คุณ นี่จ้ะเดินดอกหญ้าทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่จ้ะ ให้เบิ่งใกล้ๆนะจ้ะนี่เป็นดอกงามอยู่เลยจ้ะ นี่จ้ะ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งนะจ้ะเครือมันจ้ะเครือมันแสง นะจ้ะ นี่จ้ะโอ้ หลายจ้ะเครืออันนี้เพิ่นออกใบแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะหลายขนาด แม่น้องจูน นี่จ้ะ คือเครือมันแซงเนาะจ้ะเถามันแซงเนาะ มีหลายค่ะเป็นมุงเป็นมุงอยู่ บัดนี้แหละจ้ะเพราะว่า ขุดได้อีกทีก็แม่นยามเกี่ยวข้าวเด้อจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ หลายจ้ะ สิขุดได้อีกทีก็ยามเกี่ยวข้าวจะต้องท่าหัวใหม่เนาะจ้ะท่าหัวใหม่เพิ่นออกหัวใหม่แล้วแม่น้องจูนก็สิมา นี่ละจ้ะ นี่จ้ะ เครือมันแซงใบมันแซง เต็มเลยจ้ะ เสียดายเนาะปีนี้ มาช้า ถ้ามาเร็วอะตอนเพิ่นงอกแรกๆยังบ่ป่งใบสิกินได้อยู่จ้ะแต่ตอนนี้มันกินบ่ได้ละเพราะว่าหัวเพิ่นสิ อันมันสิบ่เหนียวบ่นุ่มนะจ๊ะบ่ซุยมันสิกวกนะจ๊ะ ต้องถ้าเกี่ยวข้าวพุ่นนะจ๊ะจึงสิขุดได้อีก เบิ่งนี่จ้ะ มาหาแนวนึงเห็นแนวนึงก็พอต่อแนวนึงไว้เนาะจ้ะ บัดนี้พอหน้าหามันก็มาก็บ่ยากหูแหลงแล้วแบบสินะจ้ะนี่เนาะ
มีหกปานนี้ไอ้พี่
นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่เนาะหังนึง แต่ว่า หางแล้วจ้ะ หางแม่ไปใหม่ๆจ้ะหางยังขาวๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ
มาพี่นะวิไล
นี่จ้ะ หางเพิ่นยังขาวๆอยู่หางบักใหญ่อยู่ได้จ้ะแต่ว่าไปละแม่ไปละ
มันยังลอยคุณเบิ่งอีกบ่คุณอีกดิ
บ่มีปลา ปลามันเข้าเบ้า
เราของมันอยู่สูง
อ๋อ
โอ้ผมห้องบอกแม่เลย
บ่ เบิ่งก็เด้อหางบักใหญ่
แต่ว่ามีใหม่อยู่นี่ไม่เหยียบนี่ใครที่ไม่เหยียบ
สันซิกลิกนี่จ้ะ โอ้
โล่งเลย
ข้างคุณแล้วผม
พุ่นจ้า หังนึง อยู่ โอ้เกือบปลายไผ่จ้ะ สูงอยู่ นี่จ้ะ สูงอยู่หกน้ำ จักสิเอาได้หรือบ่เนาะจ้ะเนาะ
ยาวมากาดไปใช่ไหม
แม่น้องจูนสิว่าเห็นอีกแล้วจ้ะพุ่น อยู่พุ่นจ้ะ อยู่ยอดไผ่อีกแล้วจ้ะมีแตะหังสูงๆเนาะจ้ะ ใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกันเลยกอไผ่ข้ามกอสองกอกระเพาะ แต่ว่า สองหังเอานะคือหังเดียว
เดี๋ยว
แต่กะนี่จ้ะ มันสูงแล้วมันก็หกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่เนาะมันอยู่แบบสี นี่จ้ะกอไผ่ นะจ้ะ
อันนั้นปีน
หางผึ้งสิอยู่นี่หางผึ้ง
ปีนรถก็ล่างนะ
นี่เพิ่น อยู่พุ่นอยู่พุ่น นี่ ใส่บะแนมก็บ่เห็นมัน เป็นเหลี่ยมมันนะพอดีนะมันเป็นเหลี่ยมสันมันหันมาทางนี้พอดีมันก็เลยแนมยาก นี่นะจ๊ะเพิ่นกะสินี่ได้จ้ะ เพิ่นกะสิเอาเอ็ดทางขึ้นบอนนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ แบบนี้ได้จ้ะเพราะว่าหังง่ายๆคนก็มาหาเนาะจ้ะเพิ่นก็เอาไป ท่องแน่แล้วนะจ๊ะมันก็เหลือหังที่คัดแน่จ้ะ แต่ก็ยังพอเอาได้เนาะจ้ะบ่เกินสามารถเพิ่นก็เอาอยู่ นี่จ้ะ นี่ได้จ้ะเฮ็ดทางอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ใกล้สิฮอดหังเพิ่งละ สิฮอดหังมิ้มละเพิ่น เอ็ดทางขึ้นไปขึ้นไปเนาะจ้ะไต่ขึ้นไปแม่ อยู่คนละฟากก็จ้ะ เกิบพะเกิบอันฟองน้ำธรรมดาเว้ย ขึ้นกอไผ่กอไผ่มันสิมีหนามเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผู้หนึ่งอยู่กอนี้ผู้หนึ่งอยู่อีกฟากกอทางพุ้นจ้ะเอาผู้ละหังเนาะจ้ะเนาะ แม่นางจูนก็ย่างไปย่างมาเบิ่งเพิ่นอยู่นี่ละจ้ะสิไปเลาะหาก่อนกะกระเทินเห็นเพิ่นเอาแล้วก็เลยท่าซะก่อนเบิ่งเพิ่นเอาซะก่อนนะจ๊ะ
ที่ตันก็สุดยอด พักอีกข้าง
นี่จ้ะ ฮอดหังใกล้ฮอดหังแล้วจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่นะจ้ะพอนั้นเพิ่นกระสูบยาพ่นใส่จักหน่อยแล้วจ้ะเพิ่นก็ตัดแปลงบ่อนเนาะ แปลงบ่อน พ่นควันใส่ แม่ก็เริ่มบินแล้วจ้ะเพิ่นว่าหังมันใกล้สิหางแล้วจ้ะเพราะว่าใกล้สิย้ายหังแล้วเพราะว่ามันอันนี้เนาะจ้ะเนาะหังแรกบ่อนนั้นที่พอมันกัดย้ายไปแล้วจ้ะย้ายไปใหม่ๆหังยังขาวๆอยู่เนาะจ้ะอันนี้ก็เริ่มแล้วจ้ะนี่เริ่มเป็นหังแก่แล้วเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ นี่จ้ะเริ่มตัดเอาแล้ว ที่แม่น้องจูนไปเห็นมาที่แม่น้องจูนไปเอามันมีแต่หังเอาง่ายๆนะจ๊ะ แต่อันนี้แม่น้องจูนว่า มันสูงเติบอยู่เพิ่นจะบ่สามารถเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว มีน้ำหวานอยู่ ฮะ
ทำไม
น้ำหวานยังมีอยู่
มีแล้วที่บ่หลาย
โอ้มีอยู่ข้างบนหลายว่าซั่นน้ำหวาน
ไฟก็บ่เอา
ดีกว่าบ่เอาว่าซั่นเพิ่นว่า ยังได้อยู่จ้ะยังพอได้อยู่จ้ะ หังก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่จ้ะแต่ว่ามันก็เริ่มเป็นหังเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มาแล้วกำลังลบมาแล้ว เดี๋ยวแม่น้องจูนสิเข้าไปซอย หับเพิ่นจักหน่อยเพราะว่า เพิ่นก็สิได้เอาลงง่ายๆ นี่จ้ะมาแล้ว มาแล้ว นี่จ้ะนี่จ้ะ น้ำบานเหลือหลายอยู่นักอยู่ นักอยู่จ้ะนักเติบอยู่ นี่นะจ๊ะนะ นี่จ้ะนี่จ้ะ หังบักใหญ่จ้ะหังบักใหญ่ นี่เนาะจ้ะเนาะ บิน นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็สิมากวดแม่มันออกนะจ้ะเนาะ กวดแม่เพิ่นออกจ้ะ
น้ำเหลือน้อยเดียว
เป็นยังมีอยู่ โอ้ยแม่นางพญา อุ้ยแม่เพิ่งหลายว่ะหังนี่ แม่นางพญาแม่เพิ่งใหญ่หลายอยู่จ้ะนี่ ยับก่อน ยับย้ายใส่เสยก่อน ยับออก
เลย
ยับออกห่างๆไปอีกจังน้อยไปยับไป
เจ้าเรื่องของเจ้า อย่า
นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละนางพญามันสิไปเอ็ดขยายห่างออกไปแล้วบัดนี้
โอ้
เป็นตัวเยอะเดี๋ยวๆ แม่น้องจูนสิให้เบิ่งจ้ะ อันนี้คือแม่นางพญาเพิ่นนะจ้ะนี่ แล้วก็อันนี้คือผึ้งน้อยน้อยนี่จ้ะผึ้งปกติผึ้งงานผึ้ง นี่จ้ะแล้วก็สิมีนางพญามีหลายอยู่จ้ะ เพราะว่าหังเพิ่นสิหางแล้วนะบัดนี้เพิ่นก็สิไปหาหังใหม่เอ็ดหังใหม่นะจ๊ะเพิ่นก็สิแยกไปเนาะบางทีก็สิเป็น หังเดียวหรือหลายหังก็มีเสียงคนค่ะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือแม่ผึ้งนะจ๊ะ แม่เพิ่น นี่จ้ะ ไปหาลงในไลน์แบบนี้